สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาพบพูดคุยกับพี่ๆทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราหูอมจันทร์ดีกว่าครับ เพราะว่า เห็น อาจารย์หลายท่านนะครับที่ออกมาพูดมาบอกเหมือนกันว่า วันนี้จะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ก็คือราหูอมจันทร์ ซึ่ง เป็นวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตรงกับ 3 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่สำคัญก็คือ เป็นวันพระใหญ่ครับ วันวิสาขบูชา แล้วอีกยังเป็นวันที่เกิดจันทรุปราคาหรือราหูอมจันทร์นั่นเองครับ และยังตรงกับวันเพ็ญเขาเรียกว่า เพ็ญพุธ วันพุธขึ้น 15 ค่ำครับ นะฮะ จันทรุปราคาเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า บางท่านก็เรียกว่าจันทคาต หรือ ราหูอมจันทร์หรือกบกินเดือนครับ ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยนะครับ เคลื่อนที่มาอยู่ในเขาเรียกว่าในแนวระดับเดียวกันพอดี เกิดขึ้น ในช่วงของพระจันทร์เต็มดวงพอดีครับ เมื่อดวงจันทร์ผ่านเงาของโลกนะครับ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่าจันทรุปราคา ปรากฏการณ์อันนี้นะครับ แม้จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่าด้วยความเชื่อก็มีอิทธิพลต่อเขาเรียกว่าความคิด ของคนเราครับ และความเชื่อในหลายวัฒนธรรม คือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ รวมทั้งของประเทศไทยด้วยหลายคนนะครับ เขาก็จะมองว่าการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติตรงนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ดี นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่ากลัว รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร นะครับ เพราะว่าการทำอะไรเนี่ยจะทำให้เราเกิดเขาเรียกสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น อาจจะประสบอุบัติเหตุ อาจจะเกิด โรคภัยไข้เจ็บ แต่ในทางกลับกันในทางของ ครูบาอาจารย์เกจิหลายท่านนะครับ ก็จะมองว่าการไหว้ ราหูเนี่ยโดยความเชื่อ ก็คือจะกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ก็คือมักจะทำให้เกิดโชคลาภให้เราขอโชคขอสิ่งดีๆและความสำเร็จ ซึ่งโอกาส ความร่ำรวยนะครับ ด้วยการบูชาพระราหู ซึ่งการบูชาจะนำเพื่อความสำเร็จแล้วก็ โชคอย่างดีที่สุดเนี่ยมาให้เรา อันนี้ตามคำบอกเล่านะครับ ผมก็ไม่ได้การันตีว่าการที่มาพูดมาเล่าเนี่ยจะเกิดความสำเร็จถ้าเราบูชา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่าน แล้วก็การทำมาหากินของแต่ละท่านด้วย เพราะว่าการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วโดยที่เราไม่ทำมาหากินเลยเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ว่าเราจะร่ำรวยขึ้นนะครับเขาบอกว่าทางร่ำรวยด้วยอิทธิพลของเขาเรียกว่าเลข8การบูชานะครับจึงใช้ของดำ8อย่าง เวลาที่เราไปตาม วัดต่างๆเห็นไหมครับว่าแต่ละวัดเนี่ยถ้าคนบอกว่าพระราหูไม่ดีเนี่ยทำไมที่วัด ถึงมีพระราหูให้เราได้กราบไหว้บูชา ให้ไปขอโชคขอพรขอสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยให้ออกไปจากตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบูชาจึง ใช้ของดำ8อย่างครับ บางที่ก็จะใช้12อย่างแต่ ที่นิยมกันก็คือ8อย่างก็จะมีไก่ดำครับมีเหล้าดำ กาแฟดำ เฉาก๊วยข้าวเหนียวดำถั่วดำขนมเปียกปูนอันนี้คือเดี๋ยวเขาทีแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าอันนี้คือวิธีการที่เราจะบูชานะครับแต่ถ้าไปตามวัดเนี่ยเขาก็จะมีสำเร็จรูป เขาเรียกว่าใส่ถาดไว้ให้เรานะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่า เราจะถวายปัจจัยเท่าไหร่อย่างน้อยขั้นต่ำก็น่าจะอยู่ที่ชุดละ100 บาทนะครับบางที่เนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับการถวายสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกความสำเร็จ มีโชคลาภอยู่เสมอการเงินการลงทุนทุกอย่างนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นปัญหาต่างๆที่ เราประสบอยู่เราก็สามารถที่จะแก้ไขคือให้มันลุล่วงไปได้ครับแล้วก็แคล้วคลาดจากภัยพยาน ทั้งปวง สังเกตไหมครับว่าที่ผมนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นเนี่ย วัตถุมงคล ที่เป็นตัวแทนของพระราหูนะเห็นไหมครับครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยก็มีการจัดสร้างขึ้นทำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ไม่ว่าจะเป็นแกะจักรานะครับหรือจะเป็นเนื้อผง ก็มีให้บูชา เพราะถือว่าการขอพร ต่างๆจากพระราหูเนี่ย ท่านจะ เอ็นดูเราเมตตาเราช่วยเหลือเราจากผู้ที่บูชาการ ไหว้บูชาพระราหูนะครับในการขอพรเนี่ยเขาให้ บูชาในวันพุธตอนกลางคืน เวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะครับไหว้กลางแจ้งก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับแล้วก็เตรียมของบูชาอย่างที่ผมบอก8อย่าง จุดธูป8ดอกครับ ความหมายของ สิ่งที่เราไหว้บูชา8อย่างไก่ดำครับเขามองว่าเป็นการทำมาหากินที่ดีไม่อดไม่อยาก เหล้าดำหมายถึงการลงทุนครับทำอะไรก็จะได้แต่กำไรกลับมา ส่วนกาแฟดำครับการคิดอะไรก็จะสมหวัง เฉาก๊วยนะครับ ก็คือความใจเย็นมีความคิดรอบคอบครับ ถั่วดำหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ข้าวเหนียวดำครับหมายถึงความเหนียวแน่นทางการเงิน นะครับทรัพย์สินเงินทอง ขนมเปียกปูนหมายถึงการ ปูนบำเหน็จรางวัลครับไข่เยี่ยวม้าหมายถึงการติดต่อสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ เท่านั้นแหละครับ เราก็สามารถที่จะ บูชาได้ หรือถ้าเราไม่มีเลยนะครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้ว่าถ้าเราไม่มีเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาตรงนั้นก็ได้ถ้าเราไม่พร้อม จุดธูป8ดอกครับ กาแฟดำอย่างเดียวก็ได้ นะครับแล้วเราก็บูชาพระราหู เวลา วันพุธตอนกลางคืนเวลาที่เราสะดวก แล้วเราก็อธิษฐาน บอกกล่าวท่านครับ ขอให้มีโชคมีลาภให้สิ่งดีๆเนี่ยไปจากตัวเรา นะครับหรือทุกคนเนี่ยนะครับถ้ามีเวลาก็สามารถที่จะลองน้ำใส่ถังครับ ลองน้ำใส่ถัง อาบน้ำ ให้แสงจันทร์เข้ามาที่เราแล้วก็พระราหูก็อยู่เราอาบน้ำกลางแจ้งอะครับเหมือนกับชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเรา นะครับสิ่งไม่ดีแล้วรับสิ่งดีๆเมื่อราหูออกจากดวงจันทร์ไปแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นแสงจันทร์เนี่ยเข้ามาเราก็จะรับแต่สิ่งดีๆถ้าเราไม่สามารถที่จะเตรียมของได้ทั้งหมดเราก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมครับทุกอย่างอยู่ที่ใจเราทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาของเราแค่นี้เอง นะครับผมเวลาทำอะไรเนี่ยผมก็อยากจะทำแบบ ทำที่มันแบบว่าเราสะดวกแล้วเราก็ บูชาด้วยความเคารพจริงๆแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะ หาของได้ครบทั้งหมดนะครับเรามีโอกาสเราไปตามวัดต่างๆที่มีพระราหูเนี่ยเราก็สามารถที่จะไป ถวายสิ่งพวกนี้ได้ภายหลังก็ได้ครับแต่ถ้าเราไม่มีวันนี้ถือว่าเป็นวันดี นะครับ3เหตุการณ์มาประจบกัน พี่ๆทุกคนสามารถเอาเครื่องรางของขลังนะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยออกไปกราบไหว้ ก็ได้เหมือนกันเพราะว่า ผมเองเคยทำนะครับก็มีคนเฒ่าคนแก่เคยบอกเหมือนกัน ว่าเราก็จะเกิดความขลังอันนี้เป็นความเชื่อนะครับไม่ได้หมายความว่าผมการันตีได้ทั้งหมดเป็นความเชื่อแต่ผมก็มองว่าพระราหูก็คือเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่ากลับร้ายกลายเป็นดีด้วยความเชื่อความศรัทธาของครูบาอาจารย์ที่นำมาทำเป็นวัตถุมงคล นะครับบางคนนำไปบูชาขึ้นคอ ประสบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีก็กลับร้ายกลายเป็นดีไป นะครับ ลองดูครับลองดูก็ได้ผมว่ามันไม่เสียหายความหมายก็เป็นความหมายที่ดีด้วยแล้ววันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีด้วยนะครับอยู่ที่บ้าน ลองน้ำใส่ เขาเรียกว่า กำมังหรือในถังก็ได้นะครับจุดธูป8ดอก แล้วเราก็อธิษฐานถ้าเราหาดอกไม้ได้เราก็บูชาตามปกติ ถ้าไม่มีเราก็บอกกล่าวเหมือนบนบานศาลกล่าวครับว่าวันหนึ่งถ้าเราผ่านพ้นสิ่งไม่ดีไปได้นะครับหรือเราประสบความสำเร็จเราก็จะไปแก้บนให้ ตามสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่วัดอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆพี่ๆลองดูก็ได้นะครับผมก็เคยทำมาแล้วแล้ววันนี้เองผมก็จะทำเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสผมก็จะทำ เมื่อสิ่งไม่ดีเข้ามาถ้าเขามองว่าพระราหูเป็นสิ่งไม่ดีจะเข้ามาเขาเรียกว่าครอบดวงจันทร์ให้มืดนั่นก็คือสิ่งไม่ดี พอเราอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับเมื่อราหูผ่านไป แสงจันทร์สิ่งดีๆที่เราแทนความหมายว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรา นะครับอย่างวัตถุมงคลเห็นไหมครับ ถ้าถามว่า อาจารย์หลายท่านที่ออกทางเฟซมีการบอกว่าจะ ราศีนี้จะไม่ดีจะพบกับตรงสิ่งนี้อะไรพวกนี้ ผมไม่อยากให้ทุกคนไปวิตกกังวลเรื่องแบบนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอาจารย์ท่านบางคนก็กลัว อย่างเพื่อนที่ผมรู้จักบางก็กลัว ราศีนี้จะเป็นความดันราศีนี้จะเป็น โรคแบบนี้และโรคพวกนี้มันมาจากอะไรอะครับ มันก็มาจากการกินการใช้ชีวิตอยู่ของพวกเรามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระราหูไม่ได้เกี่ยวกับ สิ่งไม่ดีไม่อะไรโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา แต่ เรื่องของความเชื่อถ้าเรา จะไปประสบอุบัติเหตุจะมีเคราะห์มีอะไรเนี่ย เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับพี่ๆเราก็บูชานะครับเรามีหลวงพ่อกวยท่านก็อยู่ เราก็ไปศิษย์หลวงพ่อกวยท่านก็คุ้มครองเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปกลัวแบบนั้นนะครับเราสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ บางคนกลัวมากกลัวจนเขาเรียกว่าวิตกกังวลไปหมดเลยนะครับจะออกไปไหนก็เฮ้ย เขาทักว่าราศีนี้จะไม่ดีจะออกไปนี่เฮ้ยเขาทักว่าจะไม่ดีเราก็ไม่กล้าออก ผมเนี่ยเกิดปีขาน หมอดูทักมาตลอดครับ10 กว่าปีคนปีขานมีเกณฑ์จะถูกรางวัลที่1มีเกณฑ์จะร่ำรวยทุกวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จ ก็น่าจะมาจาก1ตัวเรา2ก็ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ ในเมื่อเราไม่รวยเขาทักทายมาเราไม่รวยมันก็คือมันไม่รวยแล้วอะเราก็ไม่จะไปวิตกกังวลในเรื่องแบบนั้นครับแต่เราก็กลับมองในอีกมุมหนึ่งว่า พระ ราหูเนี่ย ก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีให้เรา เพราะว่า เขาเรียกปรากฏการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกวัน นะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นทุกวันทุกเดือน แต่เมื่อวันนี้ เป็นผมมาต้องรีบทำคลิปนี้เลย เพราะผมอยากเอาวันดีๆตรงนี้มาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มีความเชื่อเหมือนผมนะครับ ลองดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ บูชาแบบนี้นะครับ ก็นะโมตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้เดี๋ยวผมขอบอกว่าในส่วนของคนที่มีเขาเรียกว่าสิ่งของบูชาก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีสิ่งของบูชาเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ก็บอกว่าข้าแต่พระราหู เจ้าแห่งโชคลาภครับ ขอนำอาหารมาบูชา ขอจงดื่มและรับประทานตามอัธยาศัย ขอจงช่วยคุ้มครอง ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็บอกครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วก็ขอให้พ้นภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้มีความสุขความเจริญ มีเงินมีทองเข้ามาหาตลอดนะครับ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ เท่านั้นเองครับ แล้วก็ บูชาถวาย พอเสร็จพิธีแล้วของที่นำมาตรงนี้เนี่ยสามารถนำมารับประทานได้นะครับ รับประทานได้เลย ถือว่าเป็น ของที่เขาเรียกว่ามีพุทธคุณเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับ เราที่สำหรับผมหรือพี่ๆบางท่านที่อาจจะเตรียมของไม่ทันนะครับ หรือเตรียมได้บางอย่างอย่างเช่นกาแฟดำอะไรพวกนี้นะครับเฉาก๊วยตามเซเว่นเราก็ ถวายได้นะครับ แล้วเราก็บอกท่านความหมายผมก็บอกไปแล้ว แต่ถ้าแบบไม่มีเราก็บอกเลยขอว่าให้จงช่วยคุ้มครองนะครับ บอกชื่อนามสกุลให้พ้นภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ เหมือนเราอาราธนาพระ ขอให้มีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆ มีเงินทองเข้ามานะครับ แล้วเราก็ ธูปหมด เราก็นำน้ำที่ผมบอกว่าเราอาจจะลองใส่กระมังหรือกระป๋องเอาไว้นะครับ แล้วเราก็นำมาอาบ ถือว่าเป็นน้ำมนต์เลย นะครับ วันนี้บางวัดนะครับ หรือบางสำนักอาจารย์เนี่ยเขาใช้เป็นพิธีเขาเรียกว่าอาบน้ำเลยนะครับ อาบน้ำแสงจันทร์ อาบน้ำพระราหูเลยนะครับ บางที่นะครับ แต่สำหรับเราเนี่ยมันติดโควิดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินทาง เราก็สามารถที่จะ ทำเองที่บ้านครับ แล้วก็กับครอบครัวของเราก็ได้ด้วยความเชื่อ นะครับ ด้วยความเชื่อความศรัทธาเราทำเองที่บ้านก็ได้ อย่ามองว่า พระราหูจะนำสิ่งไม่ดีมาให้ตามความเชื่อ เหมือนกับสมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ยนะครับ ยายผมก็บอกว่าเดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะมาครอบดวงจันทร์แล้วนะครับมากินดวงจันทร์แล้วให้หากระป๋องหาอะไรก็ได้ที่มันดังๆอ่ะมาช่วยกันตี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 นะครับด้วยความเป็นเด็กเราก็มองดูถึงเวลาปุ๊บ พอปรากฏการณ์ตรงนี้จะเข้ามาปุ๊บเราก็ตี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 นะครับถ้าตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะจุดประทัดบ้างยิงปืนขึ้นฟ้าบ้าง นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันคงทำไม่ได้แล้วเรื่องของการยิงปืนอะไรพวกนี้แต่เราก็เหมือนกับเราก็เปลี่ยนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นการขอพร มาอาบน้ำเอาวัตถุมงคลต่างๆที่พี่ๆเพื่อนๆมีนะครับหรือที่ บูชาที่คออยู่นะครับก็นำมาใส่พาน มาวาง ให้กลางแจ้งและอธิษฐาน นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าบูชาวัตถุมงคลปลุกวัตถุมงคลของเราอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างนี้เนี่ยบางทีมันเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อที่ผมเคยทำคนแก่เคยบอกพระเคยบอก แต่ก็ไม่ได้การันตีครับว่าจะ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่การันตีนะครับความเชื่อผมมาพูดคุยกับพี่ๆเหมือนที่ผมบอก ส่วนความจริงเผื่อวันหนึ่งพี่ๆประสบความสำเร็จพวกพี่ เขาเรียกว่าแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ในคลิปของผมให้กับ คนที่เข้ามาใหม่ได้พูดคุยกันนะครับวันนี้ผมก็เกือบจะมาไม่ทันนะครับพอดีไปเห็นข้อมูลที่มันขึ้นทางเฟซว่าวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่า วันพระราหูอมจันทร์นะครับคิดขึ้นได้เป็นสิ่งดีๆนี่ว่าที่ผมควรจะมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆเผื่อว่าเราอาจจะมีเวลาตรงนั้นครับก็ยังหาน้ำหาอะไรต่างๆ มาร่วมพิธีได้เราทำเองได้จุดธูป8ดอกนะครับแล้วก็บอกกล่าวถ้าเราไม่มีของมาบูชาก็บอกกล่าวว่าถ้าประสบความสำเร็จเดี๋ยวเราจะไป ถวายให้ตามที่วัดที่มีการตั้งรูปของพระราหูนะครับลองดูครับเผื่อว่า สิ่งไหนที่ พี่ๆบางท่าน มีเรื่องกุ้มใจไม่สบายใจอยากให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีลองทำดูครับตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่สิ่งที่ดีเนี่ยเราจะไม่เห็นวัตถุมงคลต่างๆ ที่หลายเกจิอาจารย์ท่านมีการสร้างขึ้นมาให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานำไปบูชานะครับแล้วรูปลักษณ์ของ พระราหูเนี่ยครับก็จะมีการ อม จันทร์นะครับ ที่มีชื่อเสียงเลยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ต้องขอโทษลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านด้วยนะครับจะเป็นพระอาจารย์ที่ดังมากๆแล้วทุกครั้งที่จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยวัดศรีษะทองเนี่ยคนจะเนืองแน่นมาก เพราะว่า ท่านเป็นเขาเรียกว่าโด่งดังมากในเรื่องของ กะลา ราหูอมจันทร์คนที่นำไปบูชานำไปใช้เกิดพุทธคุณครับแคล้วคลาดปลอดภัยผมไม่มีนะแต่ว่าอ่านจากข้อมูลที่เขามีการเล่ากันนำไปบูชา ทำธุรกิจจากไม่ดีก็กลับดีขึ้นการงาน ก็ดีขึ้น นะครับลองหาอ่านดูได้ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆบางท่านที่ ไม่ค่อยทราบข้อมูลเกี่ยวเรื่องของ ราหูอมจันทร์นะครับแต่ถ้าเป็นวันนี้นะถือเป็นวันดีมากๆก็เลยนำภาพวัตถุมงคลนะครับต่างๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกันแล้วก็เผื่อถ้ามีเวลาเหลือก็จะได้แบบว่า ไปเตรียมของเตรียมอะไรครับถ้าเรา ปัจจัยเราน้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันจะ เงินทองก็เป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแต่ถ้าเรามีปัจจัยเราก็ไปซื้อตามเซเว่นก็ได้นะครับก็บางอย่างที่เป็นของดำนำมาถวายทุกอย่างอยู่ที่ ตัวเราครับความหมายเราแปลความหมายไปเลยว่าเราซื้อของดำนี่มาถวายอาจจะหมายถึงความหวานความรักอะไรก็จะขอให้ยั่งยืนนะครับช็อกโกแลตสีดำเฉาก๊วยอย่างเงี้ยครับก็มีเหมือนกันน้ำดำก็มีเหมือนกันตามเซเว่นนะครับมีอันไหนที่เราพอได้หาได้เราก็เอาแค่นั้นนะครับไม่จำเป็นต้องหาซื้อที่มันเยอะ นะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันแล้วผมก็ไม่อยากจะ รบกวนเวลาของพี่ๆเพื่อนๆมากนะครับเดี๋ยวจะทำให้เสียเวลาเผื่อว่าพี่บางท่านเนี่ยได้เข้ามาฟังผมแล้วอาจจะอยากทำตามที่เราคุยกันนะครับจะได้มีเวลาแล้วก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่เป็นเจ้าของภาพแล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่เป็น เจ้าของข้อมูลที่มาลงไว้ด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตนำภาพแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาบอกกล่าวให้กับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มได้ฟังกันนะครับเผื่อว่าบางท่านรู้อยู่แล้วก็ จะได้ช่วยแชร์ข้อมูลครับส่วนพี่บางท่านที่ยังพอ ไม่ทราบข้อมูลแต่พอได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะ รู้ข้อมูลมากขึ้นครับแล้วก็อาจจะไปทำเหมือนที่ผมบอกนะครับเพราะผมก็ทำตามนี้เหมือนกันที่ผ่านมาแต่เรื่องแคล้วคลาดเนี่ยผมยอมรับครับว่า โอเคนะครับเพราะเราก็เป็นคนขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับเดินทางแต่เรื่องเงินทองไม่รวยก็ขออย่าให้ขาดมือครับขอให้ใช้จ่ายได้ทุกเดือนทุกเดือนมีเงินไม่ขาดมือผู้ใหญ่ก็เมตตาต้องยอมรับครับผู้ใหญ่ก็เมตตาจริงๆนะครับเอ็นดูเรามีอะไรดีๆเขาก็จะบอกเราเป็นคนแรกนะครับช่วยเหลือเราทุกอย่างอันนี้ผมก็ต้องบอกเลยเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยผมก็มีมาแล้วนะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ